อ่ะสวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟเทคงานส่งตอนนี้ประมาณ หกโมงกว่านะครับผมก็คือ อ่าเป็นการ ซ่อมนะครับผมก็คือภาคขยาย เสียไป channel หนึ่ง อ่ะเสียไป phase หนึ่งแล้วเป็นอ่า phase ที่สมัยเก่าจานบิน ประมาณนั้น ก็เลยต้องต่อเขาเรียกว่ารวม bridge รวม bridge channel นะครับผมรวม bridge channel เพื่อให้มันออกสตูดิโอ ในสองชุดนี้อ่ะประมาณนะครับแล้วก็ตู้นี้ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ ประมาณนั้นแล้วก็ใส่บลูทูธ ใส่บลูทูธสิบสองโวลต์ไปเข้าไปครับผมเพราะว่าบลูทูธอันเก่ามันเสียกับไฟวิ่งเด้งเด้งเด้งเสียอ่าเขา พอดีลูกค้าซื้อมานานมากแล้วหลักสิบปีได้ประมาณนั้นครับช่วงนั้นก็ประมาณน่าจะสามหมื่นกว่าเห็นเขาเล่าให้ฟังนะ อ่ะแล้วก็ทุกอย่างใช้ใช้ได้ปกติตรงนี้ใช้ได้หมดเลย ตัวที่ mark ไว้ดำๆนี้คือไม่ได้ใช้นะครับคือห้ามใช้ก๊อป mark ตายตัวไว้แล้วคือห้ามใช้นอกนั้น Echo Music ต่อภายนอกไมลอย Input ได้หมดครับผมได้หมดเลยอ่าอันนี้ก็ปรับได้ อ่ะ เล่นกันดู ปรับเบส อ่ะ ปรับได้เหมือนครับผมนอกนั้นก็เป็นอ่าไมโครโฟนเดี๋ยวจะ test ให้สักครู่นะครับ ภาคขยายเป็นตัวอ่า เขาเรียกว่าจานบินแล้วกันอ่ะ โลตัสโล มันจะซ่อมลำบากหน่อยประมาณนั้นโลตัสโล ไปยังไงเนาะ อ๋อต้องซ้อมเพลงก่อน โลตัสโลโลอ่ะนี่ฮะเห็นไหม โลตัสโล สักครู่นะโล โลตัสโล
เฮียตังมาสิเฮีย
โลตัสโล โลตัสอ่ะนี่ฮะใช้ได้ปกติทุกรูนะครับ โลตัสโลโลโลตัสโลเสียงดังมาก
เอาน้ำมีไหม
โลตัสโล อ่ารูสามใช้ได้ปกติ โลตัสโล โลตัสอ่ะประมาณนั้นครับ แล้วก็อันนี้ก๊อปเร่งเบานะประมาณนั้นถ้าเร่งเยอะ สักครู่นะ
เอาไปร้อยห้าสิบนะ
โลตัส โลตัสโลโลอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนหน้าเวทีเลยครับ <laughs> ถ้าเร่งเยอะๆอันนี้เร่งน้อยนะครับผมอ่าประมาณนั้นรับทราบครับ